เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องราวของสบน.ออกพันธบัตรเพื่อสิ่งแวดล้อมจำนวน สามหมื่น ล้านบาทนะครับพูดคุยกับคุณแพตริเซีย มงคลวนิชนะครับใน ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังนะครับท่านผู้ฟังครับโดยสามารถเข้าไปชมได้ทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะ พิเศษอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่ รับชมผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการนะครับมากที่สุดในแต่ละเดือนเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกันก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับเปิดให้กู้สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสอง รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนโดยผู้กู้ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับเปิดให้กู้สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสองนะครับรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับโดยผู้กู้ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสองของธนาคารออมสินนะครับซึ่งเปิดให้กู้เนี่ยผู้กู้จะต้องมีอายุกี่ปีหรือต้องไม่ต่ำกว่ากี่ปี ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝาก ผ่าน Mobile Banking MyMo เท่านั้นครับอายุสลากหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับเงินรางวัลสูงสุดสามล้านบาทรวมสิบสองครั้งโดยอัตราดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับนอกจากนี้ครับ ธนาคารยังได้จัดกิจกรรมพิเศษ สลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่สิบเจ็ดเมษายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลยี่สิบรางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่าสามล้านบาทด้วยกัน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ชี้แจงกรณีที่เกิดเหตุเสาตอม่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง พังถล่มลงมาบริเวณถนนแจ้งวัฒนะเมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีเช้ามืดวันนี้นะครับวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รฟม.ได้สั่งการให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการหรือว่า พี ซี พี เค และบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชนนะครับได้ทำการตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้วและขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้ครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นเหตุจากโครงค้ำยันชั่วคราวระหว่างติดตั้งคานสำเร็จรูปเชื่อมกับเสาเนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่นะครับทำให้สภาพดินที่ตั้งค้ำยันชั่วคราวอ่อนตัวและทรุดตัวลงมาประกอบกับมีน้ำหนักจากคอนกรีตที่เทเชื่อมคานสำเร็จรูปกับเสาทำให้เกิดการทรุดตัวของค้ำยันและคานสำเร็จรูปได้หลุดหล่นลงเป็นเหตุดังโดยเหตุดังกล่าวนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน โดยบาดเจ็บเล็กน้อยสี่คนครับขณะนี้ได้กลับบ้านปลอดภัยแล้วและรอดูอาการอีกหนึ่งคนจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ทำการเคลียร์พื้นที่และเปิดการจราจรตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับรฟม.ได้กำชับและให้ตรวจสอบทุกจุดที่มีการใช้คอนกรีตรับน้ำหนักคานสำเร็จรูปในลักษณะเดียวกันนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยขึ้นมาอีกและได้เพิ่มมาตรการอำนวยความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้างและการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับได้เตรียมที่จะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมท่าเทียบเรือเขื่อนตะวันออกท่าเรือกรุงเทพบริเวณท่าบริการตู้สินค้าที่หนึ่งตู้สินค้าที่สอง รวมทั้งหมดเจ็ดท่านะครับเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกคล่องตัวและปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนะครับตลอดรวมระยะเวลาดำเนินการทั้งโครงการประมาณหกร้อยสามสิบวันคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของสบนออกพันธบัตรเพื่อสิ่งแวดล้อมจำนวน สามหมื่น ล้านบาทเดี๋ยวพูดคุยกับคุณแพตริเซีย มงคลวนิชนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังนะครับแนวคิดที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ก็น่าสนใจท่านผู้ฟังครับ ก็เอาหลักๆคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องนี้ อ่าอ่ะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแพตริเซียครับสวัสดีครับคุณแพตริเซียครับ
สวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์ค่ะ
ครับแนวคิดเรื่องการออกพันธบัตรนี้เป็นยังไงฮะคุณแพตริเซียฮะ
เพันธบัตรสิ่งแวดล้อมสังคมและความยั่งยืนน่ะนะคะก็เราก็ทราบกันดีว่าประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาเฉพาะประเทศไทยมันเป็นปัญหาทั่วโลกนะคะใช่
ทั้งโลก
แล้วก็องค์การสหประชาชาติก็เป็นหน่วยงานหลักที่กำหนดการเป้าหมายในการพัฒนาประเทศ Sustainable Sustainable Development Goals เอส ดี ที่เรารู้จักกัน เอส ดี จีสิบเจ็ด
ฮะฮะ
ด้านนะคะ
ครับ
และประเทศไทยก็เองก็ commit อยู่ในในใน เอส ดี จี ด้วยแล้วจริงๆเราก็มีอีกหลาย framework ที่ประเทศไทยเข้าไปมี commitment หรือว่าเข้าไปร่วมนะคะ
อืม
สบนเองในแง่ของคนที่หาแหล่งเงินทุนให้กับให้กับหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ทั้งหลายเราก็คิดว่าเราน่าจะทำการระดมทุนมาแล้วเพื่อลงไปใช้กับโครงการสิ่งแวดล้อมพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าเป็นเป็นโครงการเพื่อสังคมนะคะ
อืม ครับ
เราก็เลยศึกษาจริงๆจังๆกันขึ้นมาว่า เราจะออกพันธบัตรลักษณะแบบนี้ได้อย่างไรนะคะซึ่งมันมีขั้นตอนและกระบวนการค่อนข้างเยอะนะคะ
อ๋อ เหรอฮะอ๋อ
เราหาไม่ได้ง่ายๆทีเดียวแต่ว่าเราก็ทำกันมาจนสำเร็จละ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยมันจะต้องมี framework ก่อนด้วยกรอบการกรอบการ ระดมทุนเพื่อความยั่งยืนนะคะซึ่งกรอบเนี่ยมันต้องเป็นตามมาตรฐานสากลในกรอบนี้ก็จะต้องบอกว่า
อืม ครับ
โครงเงินที่ระดมมาเนี่ยจะต้องไปลงโครงการที่เป็นโครงการแวดสิ่งแวดล้อมหรือว่าโครงการ โซเชียลนะคะแล้ววิธีการเอาเงินไปใช้ใช้ยังไง
ครับ
ต้องมีการรายงานผลของการใช้เงินใช้เป็นยังไงใช้กับโครงการแบบไหนใช้ตามที่ขอหรือเปล่า แล้วก็มีมีการรายงานผลเป็นเป็น publicly อะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปซึ่งระดมทุนออกมาปั๊บ อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องใช้กับโครงการที่เราขออนุมัติเท่านั้นนะคะ
อืม
ไม่สามารถจะไปใช้อย่างอื่นได้ค่ะ
ฮะเยอะเหมือนกันนะครับพูดถึงว่า รายละเอียด
อย่างเช่นสมมติว่าเอ่ออย่างเช่นว่าโครงการเราเราระดมทุนขึ้นมาอย่างอย่างรอบนี้เราระดมทุนเพื่อเป็นสร้างรถไฟฟ้า
อ่าอ่าครับ
สายสี ส้มนะคะ
สีส้มฮะ
ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยมันเป็น clean transportation อยู่ใน framework ที่เป็นการการเดินทางแบบโดยใช้พลังงานสะอาด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าลงลงลงโครงการสายสีส้มอย่างเดียว นะคะมันจะไม่เหมือนกับว่าเอ้ยกู้มารัฐบาลกู้มาเรื่อยๆ ขาดดุลอย่างเช่นกู้กู้เป็นเป็นก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็กระจายเข้าระบบงบประมาณแล้วก็ไปจ่ายกับอะไรก็ได้อันนี้ไม่ทำไม่ได้
ครับ อ่าครับ
นะคะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราเราจะ เริ่ม ตอนนี้เริ่มออกหรือยังครับพันธบัตรที่ว่านี้
อันนี้พันธบัตรนี้เราเราจะเริ่มขายวันที่สิบสามนะคะ
สิบสามอืม
ซึ่งพันธบัตรอันนี้ได้เป็นพันธบัตร พันธบัตรรัฐบาลสำหรับนักลงทุนสถาบันในการซื้อ
อ๋อสถาบันนะฮะอืม
นะคะ ใช่ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยสามารถซื้อผ่านกองทุน
ครับ
กองทุนที่เขาสนใจมามาประมูลพันธบัตรไปก็ต้องดูว่ากองทุนไหนเนี่ยเขาได้พันธบัตรตัวนี้ไป แต่ไม่ได้เปิดขายให้กับกับรายย่อยค่ะ
ทั่วไป อืมพูดง่ายคือว่ารอให้กองทุนเขาไปซื้อมาก่อนแล้วก็เราก็ไปซื้อเขาทีหนึ่ง
ค่ะ ไปซื้อผ่านได้ค่ะ
ซื้อหน่วยลงทุนไปอืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอัตราดอกเบี้ยคาดว่าจะเป็นยังไงฮะผลตอบแทนตรงนี้
อันนี้มันเป็นพันธบัตรรุ่นสิบห้าปีอะนะคะ
ฮะยาวหน่อยอืม
อ่าก็ต้องมีการประมูลประมูลกันซึ่งซึ่งอ่ามันจะรู้ตอนที่วันวันที่ประมูลนะคะ
อ๋อวันนั้นอืม
ว่าว่าว่าได้ยังไงราคาเป็นยังไงแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นยังไงซึ่งก็คงคงเทียบเคียงกับพันธบัตรรุ่นสิบห้าปีทั่วๆไปที่อยู่ประมาณหนึ่งกว่าหนึ่งกว่าสองหนึ่งหนึ่งกว่ากว่าซึ่งราคามัน
ครับ หนึ่งกว่ากว่าอืม
ค่ะซึ่งมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะไม่สามารถบอกระบุได้ทันทีว่ามันเป็นเท่าไหร่
ครับ ฮะเอาเป็นว่าถ้าถ้าตอนนี้ก็คือเหนือกว่าแบงก์แหละ
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะแต่อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่งว่ากันไปขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็อะไรแต่มีอะไรด้วยความน่าสนใจตรงนี้เนี่ยมันเอ่อมันไปเกี่ยวพันกับสิ่งแวดล้อมมันเหมาะสำหรับคนที่รักสิ่งแวดล้อมไหมครับคุณพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเหมาะมากค่ะซึ่งต้องต้องเรียนว่า
ใช่ไหมฮะอืม
ต้องเรียนว่าต้องเรียนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็การลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยกองทุนไม่ว่าจะทั้งในประเทศต่างประเทศบริษัทประกันอะไรพวกนี้เขาอยากลงทุนกับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้
อ่าครับ
นะคะในในประเทศไทยเนี่ยภาคเอกชนเคยออกไปละ สองสาม บริษัท
ครับ
นะคะเป็นเป็นเป็นหุ้นกู้ที่เป็นเป็นเป็น social bond หรือ green bond
อ่าครับ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของรัฐบาลไทย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสนใจที่ฉัน ออกโรดโชว์ไปกับนักนักลงทุนในเมืองไทยและก็นักลงทุนต่างประเทศละ
ครับ
มีความสนใจสูงคิดว่าน่าจะมีคนสนใจซื้อมากกว่าที่เราจะออกขายอะค่ะ
เลยฮะโอ้มีการประเมินกันขนาดนั้นโอ้น่าสนใจแสดงว่าเอ่อกระแสนี้มันมาแรงมากเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะฮะฟังดูแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะ
แล้วแล้วหลายๆรู้ทั่วโลกค่ะและหลายหลายบริษัทหรือหลายๆกองทุนเนี่ยมันมีเป้าหมายของเขาอะค่ะว่าจะต้องลงทุนในเครื่องมือ
โอ้ ครับ เพื่ออะไร
ผลิตภัณฑ์ของพวกนี้ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งมันเป็นคะแนนหนึ่งในแบบใน ซี จี เขาอะ corporate governance เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับแนวโน้มของกองทุนหรือว่าพันธบัตรลักษณะแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ดิฉันคิดว่าจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะตัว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 เราเองตัวตัวรัฐบาลเองอะค่ะเราก็มองว่าปี
โตขึ้นเรื่อยๆอืม
ปีงบประมาณเนี้ยเราจะออกแค่ สามหมื่น คือรอบนี้แต่ปีงบประมาณต่อๆไปเนี่ยเราก็พยายามจะ
ครับ
build ไอ้ตัวเราจะพยายามสร้างความ ไอ้ตัวพันธบัตรลักษณะอย่างเงี้ยให้โตขึ้นเพื่อให้มันมีสภาพคล่องในตลาดอะค่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าเราจะออกครั้งเดียวแล้วแล้วเราก็จะหยุดซึ่งไม่ค่ะเราเราเราคอมมิตเราเราเราเหมือนกับมีมีความต้องการที่จะออกอย่างต่อเนื่องทำให้มันเป็น
ไม่นะอืม
ผลิตภัณฑ์ที่มีมีสภาพคล่องในตลาดอะค่ะ
ครับครับเรามีการตั้งเป้าหมายไหมฮะคุณแพตริเซีย
เออเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นพันธบัตรสิบห้าปีเนี่ยสิบห้าปีที่เราออกอยู่ในตลาดประมาณแสนกว่าล้านเราก็คิดว่าเราจะออกตัวเนี้ย พันธบัตรความยั่งยืนเนี่ยทดแทนพันธบัตรสิบห้าปีทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็คือคงประมาณสักแสนล้านในระยะ
แสนล้านอืม
ระยะ ต้นๆนะคะ
ครับ
แต่ตอนอย่างปีนี้ค่ะออกแค่ สามหมื่น ก่อน
ครับสามหมื่นก่อนแสดงว่ายังมียังมีเหลืออีกเจ็ดหมื่นซึ่งต้องดูสถานการณ์ถูกไหมฮะ
ต้องดูโครงการค่ะต้องดูโครงการด้วยดูหลายๆอย่างด้วยอะค่ะ
อ่าดูโครงการด้วยอ๋อ ครับ ครับ
แต่คิดว่าคิดว่าความคนสนใจค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับดีมานด์หรือความต้องการค่ะ
อืมครับแม้แต่มันต้องซื้อผ่านกองทุนอันอันนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ก็อำนวยความสะดวกได้ใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อืม ครับ
ทีนี้ว่าในอนาคตก็อาจจะมีกองทุนที่เขาเขาประกาศเลยว่าเขาลงทุนเฉพาะพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่เป็นเรื่อง social bond เอ่อ green bond อะไรก็ก็เป็นไปได้ก็เป็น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 การออกกองทุนลักษณะใหม่ขึ้นมาก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับ อืมมันเหมือนกับจะเป็น target group มากขึ้นเรื่อยๆป่ะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วช่างสอดคล้องกับยุคโควิดเลยนะฮะ
จริงๆเงินก้อนหนึ่งเราจะไปใช้ใช้ภายใต้พรกกู้เงินล้านล้านด้วยค่ะก็คือเอาไป
<laughs> ใช่ไหมฮะ อ๋อแหละฮะอืม
เอาไปเอาไปดูแลพวก ที่ที่ ดูแลเรื่องการจ้างงานดูแลเรื่อง
ครับ
จ่ายกลุ่มเปราะบางหรือว่าจ่ายคนที่ ไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอาเงินก้อนนี้ค่ะที่เราประมูลไปเนี่ยเข้าไปดูดูแลในตรงนั้นด้วย
ครับ อืมครับยังยังโครงการเนี่ยคุณแพตริเซียพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะเอ่อโครงการรถไฟฟ้าแน่นอนละหนึ่งและโครงการอื่นที่น่าสนใจเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ยังตอนนี้ต้องของของรัฐบาลก็จะเราเราดูสองโครงการก็คือของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะแล้วก็ตัวเงินกู้โควิดแต่จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าเอ่อมันมีรัฐวิสาหกิจที่เขากำลังจะออกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นธกสนะคะธกสก็จะออกเป็น
อ่าอ่าครับ ธกส
Green Bond แล้วก็จะเอาไปไปเพิ่มพูนเรื่องพื้นที่ป่าไม้
อ๋อ อ่าอ่าครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็เอ่อสร้างส่งเสริมเกษตรกรให้มีการทำเกษตรอย่างยั่งยืน
ครับ
ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนอันนี้ของธกสเขาจะทำ สองหมื่น ล้านนะคะ
ครับ
ไม่เกิน สองหมื่น ล้าน
ครับ
และอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือการเคหะการเคหะจะระดมทุน หกพันแปดร้อย ล้านสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง
อ่าฮะ
ค่ะอันนี้ก็ก็เขาก็จะออกของเขา
อืม
อันนี้ของของของการเคหะก็จะออกสิบปีแล้วก็ของธกสก็จะออกอายุประมาณสิบห้าปีค่ะ
ครับ อ๋อครับแสดงว่าเขาก็มีแนวโน้มที่จะออกมาทางสิ่งแวดล้อมกันเยอะมากนะครับฟังดูแล้วโครงการใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยอืม
ใช่ ค่ะจริงๆเมื่อกี้ที่ฉันเพิ่งประชุมเรื่องนี้เสร็จก็ก็ยังบอกเลยบอกว่าบอกว่าจริงๆแล้วงบประมาณขาดดุลที่เราสมมติเรากู้เข้าไปแล้วการขาดดุลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถแมทช์โครงการที่ผ่านงบประมาณไปแล้วนะคะ
ครับ อ๋อ อืม ครับ
แล้วใช้ภายใต้เงินกู้ขาดดุลแล้วเนี่ยแล้วเราสามารถ track เงินได้ตลอดสายว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นโครงการที่ตอบโจทย์เรื่องนี้
ครับ
มันก็อาจจะเข้าไปถึงในถังขาดดุลด้วยก็ได้ซึ่งอันนี้ดิฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะเมื่อกี้คุยกับสำนักงบประมาณกับ
อ๋อ เออยังไงฮะ
ทางกรมบัญชีกลางเหมือนกันคือมัน track ได้หมดแล้วเราเราเราแล้วมันจะต้องมีการรายงานผล
ครับ
นะคะว่าเงินเนี้ยเข้าไปแล้วเนี่ยมันผลที่ออกมานี่เป็นยังไง
อ๋อไม่ได้ปล่อยหายไปเลยไม่ใช่
ค่ะแล้วก็มันมีมันมันต้องทำ
อ๋อครับ
reporting
ครับ
แต่แต่หน่วยงานก็จะต้องมีงานเพิ่มขึ้น
อืม
เอ่อจะต้องมีการติดตามต้องรายงานเข้ามาที่คณะกรรมการต้องมีการทำ impact ก็คือผลกระทบว่าเงินนี้ไปแล้วเนี่ยสร้างผลกระทบทางด้านบวกกับเชิงสิ่งแวดล้อมยังไง
ครับ อืม
หรือทางด้านสังคมยังไง
แล้วมันไม่กระทบต้นทุนเหรอฮะ
เออไม่หรอกค่ะไม่ไม่กระทบต้นทุนเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นมันเป็นการทำงานเพิ่มของของหน่วยงานราชการอยู่อะค่ะมันไม่ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะมีต้นทุนเพิ่มในแง่ของเม็ดเงินอะนะคะแต่อาจจะต้อง
อ๋อ อืม อาจจะวิเคราะห์เพิ่มมากขึ้นหน่อยอืม
ค่ะกลับทำงานเยอะขึ้นนิดนึง
อ่าครับแต่ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงนะฮะฟังดูแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่า
ใช่ค่ะ
น่าสนใจเพราะฉะนั้นใครที่อยากอยากจะเป็นผู้ค้าไม่ใช่ผู้ค้านักลงทุนรายย่อยแล้วก็อยากจะ เข้ามามีส่วนร่วมในกองทุนเหล่านี้ในพันธบัตรเหล่านี้ ก็ให้ติดตามผ่านทางกองทุนใช่ไหมฮะหรือว่าต้องต้องรอให้ทางธนาคารเขามีความเคลื่อนไหวอะไรทำนองนี้นะผู้จัดจำหน่าย
คือผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเขาจะจัดจำหน่ายผ่านนักลงทุนสถาบันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายย่อยจริงๆเนี่ยก็คงต้องคอยดูว่ามีกองทุนอะไรที่เขาเขาบอกนโยบายการลงทุนว่ามาลงทุนในพันธบัตรรุ่นนี้
ใช่ใช่ใช่ อ่าครับ
นะคะแต่ว่าดิฉันก็ฝากประชาสัมพันธ์นักลงทุนสถาบันด้วยละกันว่าว่าว่ามีมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจที่ที่ที่จะเปิดออกบุ๊กดูวันที่สิบเปิดขายเนี่ยค่ะวันที่สิบสามเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับได้ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณแพตริเซียครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแพตริเซีย มงคลวนิชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังท่านผู้ฟังครับว่ากันในเรื่องของพันธบัตรเพื่อสิ่งแวดล้อม สามหมื่น ล้านบาทก็ลองดูนะฮะใครที่มีกองทุนอยู่แล้ว ติดต่อสอบถามเขาก็ได้ว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงจะหาซื้อได้หรือไม่ได้ยังไงส่วนผู้ที่ยังไม่มีเดี๋ยวรอเกษียณก็ลองไปซื้อกองทุนมาเล่นๆนะครับจริงๆมันไม่เล่นหรอกเรื่องจริงเพราะมันจะมีผลตอบแทนกลับมาด้วยอ่ะนี่เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนคำถามวันนี้ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับเขาเปิดให้กู้สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสอง คำถามคือผู้กู้ต้องมีอายุกี่ปีขึ้นไปนะครับคำตอบก็คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไปครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้จะกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ